โอเค ห้าสี่สามสอง
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวชายหาดชะอำนะครับ ดีบีชคาเฟ่ยินดีต้อนรับนะครับห้องอาหารดีบีชคาเฟ่มีเมนูแนะนำ ขาหมูทอดกรอบเยอรมัน ไซมอนสเต็ก อกเป็ดซอสส้ม pumpkin soup นะครับซุปฟักทอง และซีซ่าสลัด สปาเกตตี้ต้มยำกุ้งสด และอีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะครับเฟตตูชินี่คาโบนาร่า และเมนูไฮไลท์ของเราของ d b i s Cafe นะครับ d b i s Grill เสิร์ฟกับ mix สลัด เฟรนช์ฟราย และเมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ผัดไทยบ้านพ่อกุ้งสด นะครับเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พบกันที่ d b i s Cafe ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง ติดต่อเชฟนบได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ